แฟนมวยพันธุ์แท้ไม่ควรพลาด พบสุดยอดมวยไทยกับศึกมวยมันวันรวมเซียนหนองบัวแดง ในวันพุธที่ 3 ธันวาคม 2557 ณ บริเวณงานงิ้ว อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ ลุ้นความมันชิดขอบเวทีกับจอมฝีมืออาวุธครบเครื่อง พบก้องนนทองสิทธิ์ป๋าหำเจอกับชิงเด่นทอตอระเว สดทั้งคู่ดูกันไม่จืดกับชาติชนะเล็กทอตอระเว ใครจะได้เฮเมื่อเจอกับเพชรผาม่านววันทวี คู่ 3 เพชรรุ่งเรืองโมเดิร์นยิม จอมทิมสถานเวที พบกับพันมงคลเล็กเกียรติสงัด คู่พิเศษมีเฮแน่กับนักมวยรุ่นยักษ์ 80 กิโล ชมเซียนบอยสิทธิ์ป่าโนดขึ้นเขย่าสังเวียนอีกครั้งกับเพชรพยัคฆ์สอเทียนชัย คู่ 5 ฟ้าประธานสพลชัยภูมิ พบกับสุดยอดไอแอดยุทธจักรเคลนอ้อยวังชมพู คู่ 6 ชมอัธพลอบุรพา เปิดโอกาสให้ก้องชัยสอศรีสมพรแก้มือแบบมีเดิมพันนับแสน คู่ค้ำพบแชมป์สมาคมผู้สื่อข่าวภาคอีสานลายเสืออบตนนทอง เจอดีแน่เมื่อมาพบกับไอ้หมัดทะลวงไส้ไม้สิทธิ์สออคู่รองพบนักชกฟอร์มสดจากลุมพินี ยอดมวยใจเด็ด จอมเพชรชูวัฒนะใจเด็ดจริงหรือไม่เมื่อเจอกับนักมวยต่างสายจากเวทีราชดำเนิน น้องใหม่ลูกบุญมี คู่เอกชม อสรพิษสิทธิ์ช่างผล เดินชนอย่างเดียวไม่มีคำว่าเหลียวหลัง เจอกับเจ้าจอมรุ่นใหญ่อนันตชัยสอพลังชัย ฉายาแข้งซ้ายผ่านตลอด พบมวยประกอบในรายการอีกหลายคู่ดูกันแบบได้เสีย กลับบ้านเมียไม่ด่า พร้อมทีมโคโยตี้สาวสวยสร้างสีสันโดยไอเสียงหำจัดให้ อย่าลืมอย่าพลาดกับศึกมวยมันวันรวมเซียนหนองบัวแดง วันพุธที่ 3 ธันวาคม 2557 นี้ ณ บริเวณงานงิ้วอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิ ประชาสัมพันธ์โดยไอเสียงหำ FM 92.25 อ้นธนพล เพลิงพญาแล ประกบคู่มวยโดย พาดแป๊บซี่ ขอขอบคุณเสี่ยน้อยตลาดสด เซียนบรรจงบขสเซียนแอร์ตลาดสด เซียนเคนบขสเซียนสมชายห้วยยางดำ เซียนหลอยคูเมือง เซียนมุ้ยหนองบัวแดง เซียนไก่ เซียนสยามมวยตู้ เซียนโบ้บ้านใหม่ เซียนแมนบขสอดีตกำนันสมพงษ์ขีดภูเขียวอบตสีทองบัวคำ ปั๊มน้ำมันพงเกษมปิโตเลียมสจธานีถ้ำแก้ว เสียแพนชัยภูมิ เซียนแต๋วหนองไฮเหนือ เซียนสยามบขสเสียสั่งเจปูจตุรัส เซียนลูกแพรบขสเสียเหลิมเจอ้อหนองคอนไทยภูเขียว พ่อชายหนองบัวแดง พ่อกำนันสากลนาคานหัก พ่อสาหนองบัวแดง เซียนยาวชัยภูมิ เซียนชัยชัยภูมิ นายกสมานสุธมาภิวัฒน์นายกอบตโนนทองเกษตรสมบูรณ์ และเฮียน้อยคนหัวเขียว ร้านประสิทธิ์โฟโต้หนองบัวแดง อย่าลืมอย่าพลาดวันพุธที่ 3 ธันวาคม 2557 กับศึกมวยมันวันรวมเซียนหนองบัวแดง ณบริเวณงานงิ้วอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิ พลาดไม่ได้และไม่ควรพลาด